อะไรนะ
ผมชอบผู้ชายเสื้อเหลืองที่อยู่ข้างหลังคนนั้นครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่กับ Cat CH หรือร้านเหลาหัว ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ ผมฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้แดดก็แรงเนาะ นายแบบของเราวันนี้ก็ไม่ค่อยพูดค่อยจาครับ มาตัดกับช่างนี่หลายครั้งแล้วนะครับ ก็แบบว่าไม่ค่อยพูดค่อยจาไม่ยิ้มไม่พูดอะไรสักอย่างนะครับผม เป็นคนแบบพูดน้อยแต่ต่อยหนักอะไรประมาณนี้เนาะ ที่พลิกยิ่งกว่านั้นก็คือแบบช่างได้ยินมาว่าชายหนุ่มรูปงามผู้นี้เนี่ยเขาเป็นเกย์นะครับผม เป็นเกย์จริงๆนะครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับผม ถึงว่าแล้วนะฮะแบบไม่พูดไม่จาแล้วแบบทำหน้าเข้มๆอยู่ตลอดเลยนะครับผม ที่แท้แล้วก็แอบแซบนี่เอง <laughs> ช่างเลยถามว่าอาการแบบนี้เป็นมานานหรือยังนะครับผม เขาตอบว่าเวลาเห็นผู้ชายนี่โลกเปลี่ยนเป็นสีชมพูกระทันหันเลยนะครับผม แถมกระซิบบอกช่างอีกครับว่าเขาเนี่ยปิ๊งคนเสื้อเหลืองที่อยู่ข้างหลังของเขานั่นฮะ บังเอิญแท้ บอกว่าจ้องคนเสื้อเหลืองที่อยู่ข้างหลังของเขานั่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ดูสิฮะไม่สนใจนายแบบของเราเลย ดูเหมือนว่าคนเสื้อเหลืองจะยังไม่รู้สึกตัวนะฮะก้มหน้าก้มตาเล่นมือถืออยู่นั่นแหละ มองยาวไปนะฮะจังหวะนี้มองจนกว่าเขาจะรู้สึกตัวนะครับผม เขาบอกว่าการเป็นเกย์เนี่ย ไม่จำเป็นต้องครอบครองก็ได้นะครับผม ขอแค่ได้ชอบได้มอง แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับผม นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าความรักเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเหมือนน้ำปลาคู่กับรสดีเหมือนกับผักชีที่คู่กับกระเทียมฮ่าว่าสั้น ช่างขอแนะนำนะครับผม ตัดผมให้ดูเรียบร้อย ใส่เสื้อผ้าสะอาด ฉีดน้ำหอมนิดนึง และก็เป็นคนดีนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับ จะไปไหนมาไหน ใครเห็นใครก็รัก เพื่อนฝูงก็อยากคบ เวลาสาวๆเห็นนะครับ เขาก็จะยิ้มให้ แล้วเราก็จะมีความสุข แฮปปี้อินดี้ ตลอดไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ครับผม